Channel กันอีกแล้ว
Tonnahm Channel อีกแล้วเหรอ
วันนี้
ต้นน้ำเย็นแน่อย่างเงี้ย
อุ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยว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 มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ วันนี้เราจะมาเอิ่มเล่นเกมกัน
Tonnahm Channel ต้องต้องอันนี้เลยนะ <coughs> ไม่ต้องเอาหนังสือไปไปบ้านไปห้องพี่ก้าต้องเอาหนังสือไปด้วย พรุ่งนี้หนูไปห้องเรา
โอเคก่อนอื่นเลยเราจะมา
นัดพี่ก้าไว้เกือบทุ่มนู่นนะผมอะ
เล่นเกม ครูกรซิน Simulator
ทำไปก่อนก็ได้ทำไปก่อนแล้วออกไปจากบ้านสักหกโมงสิบห้าอะไรเงี้ย
เลย นะก่อนอื่น
เขาต้องไอ้นี่
เกมนี้จะมีกฎตั้งว่า จะมีกฎในเกม School Go Simulator
เอามากินเดี๋ยวผัดหมี่เลยลูกมะเอานะ
เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้เน็ตเขาค้าง อึ๊บ ไว้ เด็กกระตุก แม่มันเกิดอะไรขึ้นมันกระตุกอ่ะ
ไม่รู้ว่า ไอ้พี่เหลืองกินข้าวเที่ยงที่ไหนอะ
เขาถ่ายวิดีโอไม่ได้
พี่ไม่หิวอ่ะไม่กินกินไปเยอะเมื่อเช้า
เราถ่ายวิดีโอไม่ได้ ก่อนอื่นเลยทุกคนเข้าในเกม
สาวชวนกินเราแต่พี่ว่าพี่ไม่หิว
School Goal Simulator
น้ำก็เอาให้ให้ก็ไม่เอาไปน้ำเปล่านะดื่ม
วันนี้เราจะไม่ เอิ่ม ใส่กล้องดีกว่าก็เพราะว่า
เหลืองอย่าง
iPad เรามันค้าง ตอนนี้คุณครูของเราก็มาแล
ซื้อของแล้วนะเมื่อ้เช้ามาตั้งแล้วแพงเกินพี่บอกว่าผมไม่เอาแล้ว
ว คุณครูบางคนก็เป็น
ได้ไหมผมขอโทษแล้วกัน
เอิ่มครูพยาบาล
อ๋อพี่ไปดูนู่นเลย
คนนี้ก็เป็นครูพยาบาลนะ
มันหลายอย่างมากเลยมันมันไม่ครบของอะทีแรกว่าจะไปซื้อที่ไทยวัสดุ
เฮ้ยวันนี้ฉันต้องไปสอนเด็กนักเรียน แต่ว่าวันพรุ่งนี้ฉันต้องเป็น
อ๋อดูแพงเหมือนกัน
นางพยาบาล
ไม่แพงตัวไม่กี่บาทแล้วมันมันไม่ต้องต่อหลายตัวของมันไม่ครบ
อุ๊ย
ก็เลย มาขับจะไปไทยวัสดุนึกออก
เออ ก่อนอื่นเลยนะก่อนอื่น
มีเรามีสายน้ำนี่หว่า
ก่อนอื่นเลยนะใครใครไม่อยาก
ที่รถต้นไม้อยู่ซื้อทำไมวะเนี่ย
ไม่สองคนที่เขาจะใช้กันไม่ใช่เหรอ
ให้มีโฆษณา ก็
น้องมันจะใช้กันมั้งดูนะ
อืมกดกลางกระบาด
อืมนี่แหละ
จะถามน้องมันดูถ้าเราก็ไม่ใช้ตอนนี้หรอก
เลย นะ กด
ไม่งั้นเราจะสอนใจสักสองใบ
ที่กลางกระบาด
อืม
มาเจาะ
โอเค
ซื้อเอาก็ได้บอกพี่ชัยบอกซื้อเอาพี่ชัยก็ซื้อ
ตอนนี้ เราให้ทุกคนนะคะ กดไปที่กลางกระบาดตรงนี้นะคะ ถ้าใครอยากไม่ต้องมีการโฆษณา
ใช่เขาขายก็ ถ้าเขาได้มาฟรีเราก็ซื้อเขาแหละให้เป็นให้มาแล้วกันเขาให้ฟรีอะไร
เดี๋ยวก่อนนะจอจอไม่ติดโอเค เฮ้ยวันนี้ฉันต้องไปเรียน
มาสามอ้อลงนะ
โอเค ตอนนี้ครูก็ได้มาแล้วเราพูดผิดนะจ๊ะ
ร้อยเปิดเปิด เปิดให้หน่อย
ก่อนอื่นให้ทุก
อ้าวอยากกินแล้วดูแล้วกินหมี่
แม่อย่าอย่าพูด อย่าอย่าพูดใส่กล้อง
เอา เอาพี่ไปดูว่า
มันเป็นวิดีโอของหนูนะ ก่อนอื่นเลยเราจะมา เอิ่มกด A บ้างเลยนะใครยังไม่รู้ โอเค ให้ทุกคนกด A เข้าไปมันก็จะได้แบบนี้นะก่อนอื่นเลยนะใคร ใครต้องการที่จะดูวิดีโอของเรา จะต้องใช้อันนี้ ด้วยกันนะ อ้าวก่อนอื่นเลยนะ
เอ้ยชุดนอนหล่ออ่ะ
เราจะมาเตะนะ
หลวม
ไม่เป็นไรแล้วชุดนอน
เอะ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 ว้ายเป็นจะวายก็ไหม
กางเกงมันหลวม
คุณครู โอเคเราเริ่มใหม่แล้ว
ไม่บูดจริงเหรอ
เราตอนก่อนอื่นเลยเราจะมาเป็นนางพยาบาลนั่นเอง
ไม่มาไม่กิน
นี่ให้
เราจะใส่ชุดนี้นะ
พี่เป็นเลยกดไหลย้อนเลยโยนลงไป
ชุดนี้เลย
อืม
โอเค
กินเยอะด้วย
มันไม่ได้ใช่พี่เอาคำใหญ่ไงแล้วอันนั้นใส่นิดเดียวแล้วก็คลุกคลุกข้าว
แล้วก็ เรา จะมา
แล้วก็กินกับแตงกวาหมดตั้งเยอะเช้า
เป็น ตัว อะไรก็ได้แบบว่าที่มันเป็นคุณหมออ่ะ โอเคก่อนอื่นเลยนะ
มันเผ็ด
ใครอยากเปลี่ยนใครอยากให้เปลี่ยนชุดสีของตัวเอง
น้ำมันพี่ตุ้ยหมดพี่ไปฟัน
นั่นก็คือกดตรงนี้แล้วก็
ไอ้ต้นไม้ในร่องน้ำแตนต่อย
แล้วก็ ให้
ของใจได้เยอะไหมอ่ะพี่ตุ้ยอ่ะ
อันนี้เป็นสี
ยังเหลือแกจะให้ตังค์แต่สาวจริงให้แล้วก่อน
น้องสาวให้มานี่
ขาว
สาวให้เหลือไม่เยอะแล้วของสาว
น้องสาวให้มาเท่าไหร่อ่ะ
ให้มาสามร้อย
แล้วก็สี
แต่พี่ตุ้ยแกก็จะให้เพิ่ม
สีนี้เลยที่เราจะมาใช้
มาแล้วต้อง ต้องตัดเองไง
ก่อนอื่นนะเราจะมาเข้าไปกันก่อนเลยวู
ให้เขาได้ตัดยางให้เราแล้วมันได้
้
เผลอๆรอบนี้จะมากกว่ารอบที่แล้วมันเริ่มอากาศเย็นแล้ว
รีวิวโคมไฟพลังน้ำเกลือ นี่เลยได้มาแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างเราก็แกะออกมาจากกล่องก่อน
แล้วเขาไปเบิกใหม่หรือยัง
ไปแล้ว
เลย
ของน้องมันเริ่ม
โอเค
ตะแคงแล้วนะ
เราก็จะ
ของเชษ
มาดูกัน
ของที่ว่ามันไปเบิกอะ
เลย
เอามันไม่ได้ขายไงเราเปิด แล้วมามานี่แม่จิ้มข้าวข้าวเหนียวให้มา
วันนี้จะ แม่
จิ้มข้าวเหนียวกับน้ำพริกมามาหรือ่ว่าจะกินน้ำพริกกับคนเก่ง
แม โอ้ยแม่หนูบอกแล้วว่าอย่าพูดใส่
หนู แล้วหนูนัดช่างไว้ทุ่มหนึ่งไม่ใช่เหรอ
นี่ นี่พวกแกวันนี้ฉันต้อง
พ่อมาเพิ่งมาถึงพ่ออาบน้ำก่อน
รีบไปหน่อยนะก็เพราะว่าวันนี้ฉันจะมีนัดอะ
หนูจะกินอะไรน้องก้า
ฉันมีนัดวันนี้
อ๋อเออพ่อบอกให้พ่อกิน
โอ้ยนักเรียนทุกคนวันนี้ครูเป็นนางพยาบาลนะคุณครูจะสั่ง
พ่อกินกันแล้วพ่อไม่ได้กินข้าวเที่ยง
นี่ไงของน้องกินแล้ว
นะ อ้าว วันนี้คุณครูจะสั่งการบ้านหนูเฮ้ยทำไมวันนี้การบ้านเยอะจังเลย
กะเพราหมูสับ ได้ได้เดี๋ยวออกไปถึงนู้นใกล้ๆทุ่มแล้วกันนะ
อุ้ยอย่ามาด่าครูนะ ครูตีแน่
แล้วอยู่ไหนที่ที่หอหรือที่โรงเรียน
เอิมฉันหนูจะไปที่ห้องพยาบาลจะเป็นนางพยาบาล
แล้วพ่อไปรับที่ไหนอ่ะ โอเคโอเค
ฝึก เย
นอกนั้นเนี่ย้พ่อพ่อกับแม่กินแล้วน้องก็กินแล้ว
เตะประตู แม่งเตะประตูเออเตะประตู
อืม
เราจะเอาเข็มฉีดยา
ไม่
นี่จะเป็นเข็มฉีดยาของพวกเรา เราจะต้องไปเอิ่มฉีดเพื่อการซอมบี้
ของดุลก็เห็นขาวแล้วมั้ง
ฉันจะ
ที่ต่อกับของขาว
เอ
มันไม่ขาวไม่ยังไม่ขาว
อ ฉีดแล้ว
ไม่ ไม่มี
ว้ายคุณครูคะเป็นอะไรบ้างคะ
มันจะตัดก้อนมานะ
ว้าย
ไม่
อาฮ่า
ก็ออกคนละครึ่งนะ
แกซอมบี้มาเออซอมบี้มานี่เป็นตัวอะไรซอมบี้
มันบอกมันคนละครึ่งนะแม่ถามมันบอกว่าคนละครึ่งอ๋อโอเคก็
ซอมบี้ซอมบี้ตัวนี้มันคืออะไรครูเป็นซอมบี้ไปแล้ว
มันก็ไม่เข้าใจแล้วบอกพี่นะ
แต่บอกน้องไปแล้ว
ซอมบี้ชื่อว่าอะไรเนี่ยฉันไม่รู้จัก
มันเอาไปทาต้นไดนึ่ง
โอ้ยอย่าสงสัยมากเถอะ
ก็ก็เหมือนกันเหมือนกัน
ไอ้ขม
อย่างโบราณแต่อะไรเนี่ย
ฉันจะฉันจะบอกฉันจะบอกแกว่าคนบ้า
อย่างโบราณออกคนละครึ่งนะเริ่มต้น
ฉันจะฉีดแก
แต่อันนั้นมันมันบ่อยแล้วนะนั่นน่ะ
ว้าย ว้าย
ตัวมันอ่ะ โบราณก็ใส่ไปแล้วนะ
อืม
ไม่ใส่ไปอีกเหรอ
ว้าย ว้าย มันมา
เราก็ไม่รู้เขาทำแค่ไหนว่าต้นไดนึ่งสองร้อยกว่าเลยนะ
มีคนตกใจ เติมเราจะฉีดใครดี
ถ้าต้นไดนึ่งนั้นกลับมาได้ก็พอได้กินแล้วทีนี้
อ้าวฉันจะฉีดคนนี้เลย
ว่ามันจะช่วยได้เปล่า
อ้าวไม่รู้ตัวแน่นะ
พี่เคยใช้อยู่แล้วออกเลยมั้ง
ของครูมันเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยยูเรียผสม
พี่เคยใช้อยู่มัน พี่เคยลองแล้วพี่ก็แถมปุ๋ยมาเมื่อก่อนออก
ว้าย
แต่พี่ขี้เกียจทำเดินไม่ไหวคนเดียว มันเปลืองนะเพราะว่ามันไม่ได้ผสมน้ำไงต้อง
ซอมบี้มาค่ะ
ที่น้องมีเสื้อ
ต้นไดนึ่ง
อ้าว
น้องแบบถอดเสื้อ
ไม่มีใครกลัวซอมบี้หรอ
ก็ ขวดมันนะ ทาได้ไม่กี่ต้นเอง
คุณครูมานี่
เนี่ยเพราะว่า
เต็มขวดเลย
ถ้าปีหน้าน่ะ
คุณครูมานี่หน่อยได้ไหม
เราไปหาเอา
หืม
แต่ไปหมดเลย
ออก
ว้าย
หลุดมากหน่อยนะ
อายมันเป็นซับในเลเซอร์ทำอะไรน้องดึงออก เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
ว้ายโอ้ยคุม
โอ้ย
ซอมบี้ซอมบี้
อืม
วายฉันฉีดฉันจะต้องวิ่งหนีก่อน
น้องใส่เสื้อก่อนน้องใส่เลย เพราะว่ามันจะเปิด
ก่อนอื่นเราจะฉันจะต้องฉีดยาไว้ เอ้ย <coughs> เอ้ยเจ้ย เอ้ยฉัน ไม่ค่อยสบาย เออ คุณครูอยู่ไหนเนี่ย
พี่ชอบกินข้างในเนี้ย
ครูเออหนูกัดครูไปแล้ ว
มันก็กินนี้ยัง <coughs> มันก็อร่อยดีนะ ลาบ ลาบปลา
วันนี้ฉันเป็นวันนี้ฉันเป็นนางพยาบาล
ไม่ผิดอร่อย
ฉันต้องต้องเป็นซอมบี้สิ ครูพยาบาลมาอีกแล้วใช่ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ให้
หนูหน้าแดงหมดแล้วนะ
พี่จะพี่วัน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 โน่นเลยใช่ไหม
หนูเป็น
แล้ว
พยาบาลฝึกสอน
วันที่ของเขาเลย
อืมวัน
ที่ตายไปแล้ว
วันที่โอ้โห วันพฤหัส
นี่ซอมบี
พรุ่งนี้พี่จะแวะเอาโอทูให้เขา
้
ใช่ไหม
มันว่าโอนตังค์ให้เจ๊สี
แล้วมีอีกอันนึง
อืม ฉันกินแกอร่อยมาก
น้องมันขยันดี แล้วมันมีพอมีความรู้ว่าไม่ไม่ค่อยหลับนะ แต่คนที่แบบดูมันไม่มีความรู้มันก็จะ ความคิดมันก็จะวนเวียน
ก่อนอื่นเลยนะเราจะบอกกันว่าถ้าใครอยากกินคนนะ มันจะมีตัวนี้ขึ้นนะ
แล้วไหมอะเขาไม่อยากเอาแล้ว
แล้วก็ให้ทุกคนกดตัว X
มันคุยกันแล้วบอกว่าผมขอ ผมขอเปลี่ยนแค่ฤดูนี้
นี่นะ
จะกลับบ้านแล้ว
ก่อนอื่นเลย เราจะต้อง อุ๊ย บินไม่ได้ด้วยซอมบี้
ลูกมันเรียนมสามเนาะ
นะ
ก่อนอื่นเลยนะก็จะ
ลูกมันเรียนมสาม
เออลูกมสาม
ไม่เปิดโหมดซอมบี้ก่อน
พอดี
นะ แต่ว่านี่ก็อยากเปิดอะเดี๋ยว
แล้วไอ้ ทีนี้พอถ้าต้องพลอยจาก
เดี๋ยวตอนที่เราถ่ายคลิปใหม่เราจะไม่เปิดกันแล้วกัน
ถ้า ลงจากของเรา